You're gone and I gotta stay high all the time to keep you.
โอเคนะครับ ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม NC Gamer กันอีกครั้งหนึ่งนะ อุ้ยหน้าใหญ่ <laughs> กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนสร้างวงจร flip flop อย่างที่เห็นในต้นคลิปนะครับ หรือข้างหลังผมนี้นะครับ อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็ โอเค ผมจะมาสร้างใหม่เลยก็แล้วกัน คือไม่ใช่อะไร ผมอัดแล้ว fail ครับนะ ก็โอเค มาสร้างใหม่กันนะครับ ไม่ใช่สร้างใหม่สิ ผมยังไม่ได้สร้างให้คุณผู้ชมดูเลย โอเค ก็อย่างที่เห็นกันต้นคลิปนะครับ โอเค มาเริ่มสร้างกันเลย อุปกรณ์ก็ลักษณะอย่างนี้ครับ redstone block of iron redstone lamp อันนี้ต้องใช้ อันนี้ไม่จำเป็นว่าต้องใช้บล็อกเหล็กนะครับ บล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ button repeater redstone torch นะครับ เตียงไม่เกี่ยวนะครับ เอาไว้นอนมันจะมืด ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก็วางตามผมเลยนะครับ ปึ๊บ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  แบบนี้ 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 ทุบข้างล่างออก โอ้ย ทุบข้างล่างออกนะครับ จากนั้นก็วางแบบนี้ แบบนี้ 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 แบบนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ redstone torch นะครับ ก็แปะแบบนี้ แบบนี้ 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 ไม่ใช่แปะมั่วนะครับนะ ก็แปะตามผมได้นะครับ แปะแบบนี้ จากนั้นแปะให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้ redstone repeater นะครับ ก็ วางนี่ ติ๊ก3ติ๊ก3ติ๊ก3นะครับ จากนั้นก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ต้องติ๊กอะไรนะครับ ก็คืออะไรตรงนี้ก็คือจะเป็นสลับปุ่มนะครับ ไว้ส่งไฟจากปุ่ม จากนั้นก็ใช้ redstone วาง วาง วางนะครับ วาง วาง ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับ เวลาจะใช้งานนะครับ ก็ให้ใช้ไฟจากตรงนี้ออกมานะครับ ต้องเป็นไฟที่ต่อจาก repeater กับ redstone นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ โอเค มาลองกันเลยนะครับ ก็ โอ้ย เดี๋ยว โอเคครับ ก็กด1ครั้งนะครับ ไฟก็จะดับนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ก็เป็นวงจรง่ายๆนะครับ โอเค อีกวิธีหนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็ใช้ hopper นะครับ กับ redstone comparator นะครับ ผมจะสอนอย่างรวดเร็วนะครับ ผมไม่มีเวลามาก มานักเท่าไหร่นะครับ โอเค วางก่อนอื่นนะครับ ก็ กำหนดปุ่มก่อนนะครับ ผมจะใช้ตรงนี้ จากนั้นก็ ต่อมาแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับว่า นี่ครับ เห็นไหมครับ ไฟมันจะมีไฟกระพริบตรงนี้นะครับ ดูนะครับ มันจะเป็นแบบกระพริบรัวๆ ไม่ใช่รัว มันเป็นกระพริบแบบแป๊บเดียวนะครับ คอยดูนะ เห็นไหมครับ อันนี้อาจจะ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น คง คือมันก็กระพริบอยู่ มันก็โทรศัพท์นะครับ โอเค นี่ครับ ก็จะเป็นกระพริบแบบนี้เมื่อกี้นะครับ แบบนี้นะครับ เครื่องใครไม่ดีก็อาจจะไม่เห็นกระพริบนะครับ อย่างเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่ว่าเครื่องของผมไม่ดีนะ ก็เล่น Minecraft ลื่นนะ แต่ว่าอัดไม่ลื่นเลยนะครับ ก็โอเค จากนั้นก็ใช้ redstone นะครับ แปะๆข้างบน จากนั้นก็ใช้อะไรก็ได้ไว้ข้างในแบบนี้ แล้วก็ redstone comparator วางไว้แบบนี้1อัน วางแบบนี้นะครับ ก็ เสร็จแล้ว <laughs> นะครับ ก็ทดสอบกันนะครับ ก็กดปุ๊บ1ครั้งนะครับ เกิดจากอะไร เกิดจากว่า hopper มันหันตูดเข้าหากันนะครับ ก็จะส่งของแบบวุดไปวุดมาวุดไปวุดมาแบบวงจร loop นั่นเอง แต่มันไม่ loop มันก็คือ มัน redstone มันมีไฟนะครับ ทำให้ hopper หยุดส่งไฟนั่นเองนะครับ ทำให้ของที่เวลากระพริบเห็นไหมครับ กระพริบตอนนั้นน่ะ ก็กระพริบ1ครั้ง ก็ทำให้ hopper ส่งของไปอีก hopper หนึ่ง แล้วจากนั้นไฟก็ติดขึ้นมาทำให้ hopper ส่งของกลับคืนไม่ทันนั่นเองนะครับ ก็วงจรลักษณะแบบนี้นะครับ ก็นำไปเล่นได้ใช้ได้ในเซิร์ฟเวอร์หรือครีเอทีฟนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ